สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wimol ยิ้มย่อง Channel นะคะ วันนี้ Wimol จะพามาชมอ่างล้างมือ ราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ เอาวัสดุจากเหลือใช้จากบ้านค่ะมาทำ แล้วก็ Wimol ก็ไปซื้อกะละมังมาราคา สี่สิบ บาทค่ะ นอกนั้นเป็นเศษวัสดุจากบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่อหรือจะเป็นเศษไม้ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ พ่อบ้านก็นำกะละมังมาเจาะรูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาท่อที่เหลือใช้อะค่ะมาตัดแล้วก็มาใส่ตรงที่เจาะรูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ อันนี้คือเศษไม้ที่เหลือใช้ค่ะ พ่อบ้านก็จะเอามา เอ่อ ทำมาฉลุแล้วก็มา เอ่อ ทำเป็นขา ทำเป็นขอบอะค่ะ แล้วก็ทำแผ่นวางข้างล่าง ดูสิคะ สวยงามค่ะ แต่อาจจะไม่ค่อย เอ่อ สวยเกินไป แต่ก็ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว Wimol ก็จะเอาไปไว้บนบ้านค่ะ นี่ค่ะ ไว้บนบ้าน เดี๋ยวก็จะเดินท่อค่ะ เดินท่อแล้วก็เอาไว้ล้างมือ ถ้าชอบคลิป Wimol ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ Wimol ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ